สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เงินบาทนะครับ เพื่อเข้าไปซื้อขายที่เว็บ Binance มีขั้นตอนเป็นอย่างไร ไปดูพร้อมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ท่านสมัครนะครับตามลิงก์ที่ผมให้ไว้ด้านล่าง ขั้นตอนที่ 2 ครับ ยืนยันตัวตนนะครับ โดยเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ ล็อกอินนะครับ แล้วก็ไปที่มุมบนด้านซ้ายที่รูปคนนะครับ แล้วก็ทำการ Verify หรือ KYC มันเหมือนกับ Bitkub นะฮะ ลำดับที่ 3 ครับ ไปที่รูปคนเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาที่ Security ครับ นะครับ แล้วก็โหลด Google Authentication ลงทะเบียน SMS และก็อีเมลให้เรียบร้อย สรุปคือ 3 ขั้นตอนนะครับ สมัคร ยืนยันตัวตน จัดการ Security โอเค จากนี้เราก็พร้อมครับที่จะใช้เงินบาทเข้าไปซื้อ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ถัดมามาที่หน้าแรกนะครับ ทุกท่านจะเห็นคำว่า P2P Trading อยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปครับ เปลี่ยนสกุลเงินด้านบนนี้เป็นไทยบาทนะครับ และจะแสดงร้านค้านะครับ ซึ่งเป็นคนไทยนะครับ ที่จะขายเหรียญ USDT ให้เรา ก่อนทำการซื้อขายครับ เหรียญ USDT ของผมคือ 0 นะครับ ไม่สามารถซื้ออะไรได้เลย ตามนี้นะครับ เลือกร้านค้าครับที่เราจะซื้อกับเขานะครับ ในที่นี้ผมพบร้านแรกนะครับ ให้ซื้อเริ่มต้นที่ 5,000 บาท ร้านที่ 2 เริ่มต้น 3,000 บาท ในที่นี้ผมซื้อ 5,000 ครับ กด buy เข้าไป ถัดไปใส่จำนวนนะครับที่เราจะทำการซื้อ มันก็จะคำนวณให้เราเลยว่านะครับว่า 5,000 บาทเราจะได้กี่ USDT 163.82 นะครับ อันนี้เขาขาย 30.52 ต่อ USDT เมื่อใส่จำนวนเงินเสร็จนะครับ กด Buy USDT ก็จะเจอหน้าต่างถัดไปหน้าต่างนี้นะครับ ถัดไปครับ เตรียมโอนตังนะครับ กด transfer the fund หนึ่งครั้งนะครับ จะเจอเลขที่บัญชีของผู้ขายอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นครับ เราต้องไปคุยกับเขาก่อนที่แชทด้านบนตรงนี้ครับ ถัดไปกด back มานะครับ ให้เราทำการ copy เลข Bank Account นะครับ แล้วก็ทำการโอนตังเท่ากับจำนวนที่เราซื้อ เมื่อโอนเสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่หน้านี้นะครับ กดเข้าแชทที่มุมด้านบนเช่นเคยครับ แจ้งเจ้าของร้านนะครับว่าเราโอนเรียบร้อย ที่กลับมากดที่ transfer next นะฮะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ตรงเมนูบวกตรงนี้ครับ เราสามารถส่งเป็นรูปสลิปของเราได้ หลังจากโอนแล้วครับ แล้วก็ส่งสลิป แล้วก็แจ้งเจ้าของร้านเรียบร้อยนะครับ ให้เรารอที่หน้าต่างนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้เจ้าของร้านนะครับ ก็ปล่อยเหรียญมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากด ยอดเยี่ยมให้เขานิดนึงนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ตรวจสอบยอดเงินที่เราได้มา 163.82 ครับ โดยกลับไปที่หน้าแรกนะครับ มุมด้านล่างขวาครับ คลิกที่ Wallet กระเป๋าเราจะมีอยู่ 4 กระเป๋าด้วยกันนะครับ Spot Margin Future และ P2P เมื่อสักครู่เราซื้อผ่าน P2P คลิกเช็คที่ P2P ครับ จะพบเหรียญของเรานะครับ อยู่ตรงนี้ ขั้นตอนถัดไปจะต้องนำเหรียญจาก P2P โอนกลับไปที่ Spot คลิก Transfer คลิก Transfer นะครับ ในช่องนี้ครับ ด้านบนเขาจะแจ้งว่า P2P ไปยัง Spot นะครับ ในช่องนี้คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ USDT หรือ คลิกที่ USDT ตรงนี้ กด Max นะครับ จะทำการโอนเหรียญ P2P ไปที่กระเป๋า Spot เพื่อทำการซื้อขายนั่นเอง กด Transfer ขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ทั้งซื้อขายทั้งการโอนไปกลับเช็คที่ Spot อีกครั้งครับ เรามี นี่ฮะ 163 USDT ที่เราทำการซื้อมาเมื่อสักครู่ กลับมาเช็คที่หน้านี้อีกทีกด refresh นะครับ โอเค มาแล้วฮะ นี่คือจำนวนเงินของผมนะครับ 163.82 โอเค คราวนี้ก็พร้อมนะครับสำหรับการซื้อขายที่เว็บ Binance ขั้นตอนทำเสร็จในไม่กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ